รอจังหวะก่อนปักเข้าไปโอ้ยโดนนะเนี่ย หมัดนี้โดนโดนโดน ไม่ถากไม่เถิกแล้ว ยังไงหมัดไหนหมัดไหน ไม่ถึงระวังศอกระวังระวัง ยังไม่โดนยังไม่โดน ดอกไหนดอกไหนครับท่านผู้ชมนี่ดอกนี้นี่เองเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ดูไม่ทันโยนโทรศัพท์นี้ก่อน <laughs> มันเสียงดังป้องป้องแป้งแป้งอยู่ได้นะ replay กันสักนิดหนึ่งกระโดดเข้าโอ้ยกระแทกตรงๆเลยอ่ะยังโอ้ย ยัง ยัง เอาเอาเอาจะไปไหนต่อโอ้ยบาทารูปพัก ไม่ใช่รูปแล้วครับถีบหน้าชัดนี่แหละ <laughs> ไม่รูปครับ ถีบเลยยังไงยังไงผลักออกไป
และผู้ชนะคือ
ได้แก่ฟ้าใส อ.ยุทธชัย Black Team from Thailand.